สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระอังคารเดินผันผวนแปรปรวน เดินถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ จากปกติอยู่ภพเรือนลภะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ แล้วก็ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ การ ได้รับผลเข้ามา มีเกณฑ์ได้เงินได้งาน แล้วก็มีเกณฑ์ได้เข้าสังคมในช่วงนี้ อาจจะได้เดินทางบ่อยๆ เดินทางแล้วได้งาน เดินทางแล้ว ได้ดีลงานได้เหมือนช่วงนี้งานของคุณจะยุ่ง จะต้องเดินทางบ่อยๆ มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับโปรเจกต์ในเรื่องของงานก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงเดินทางไกลก็ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะดาวอังคารอยู่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็ระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองกับการทำงานหนักของคุณก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นบางท่านอาจจะหมายถึงจุดเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของ connection ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์บ้าง ชาวลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพระอังคารเดินถอยหลังคะ โอ้ สิ่งที่รอคอย ใครรอการเงินมีโอกาสได้เงินคืนนะคะ หรือ รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีเกณฑ์ที่จะ ได้ Seven of Wands การได้สู้ การได้ลุย การได้พยายามก่อนหน้านี้ หรือที่กำลังทำอยู่ มีเกณฑ์ได้โอกาสของการสิ้นสุดการรอคอย คุณจะได้เจอกับเส้นทางใหม่ๆ ได้ประสบความสำเร็จ Ace of Swords การเอาชนะ การเป็นผู้ชนะ การอยู่เหนืออุปสรรคกำลังจะเกิดขึ้น ชัยชนะและ Victory กำลังเกิดขึ้นกับคุณ The Hierophant คุณมีผู้ใหญ่ให้การหนุนนำ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นดวงชะตาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็ Eight of Wands มีโอกาสการได้ขยับขยาย การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้สู้ได้ลุยได้ลงมือทำของคุณ การรอคอยกับผลสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โอ้ สองใบเลย Queen of Pentacles การเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามา มีความมั่นคง มีรายได้เข้ามา Knight of Swords เหมือนคุณมุ่งมั่นตั้งใจพยายามบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้านี้ ใครที่รอคอยโอกาส รอคอยความหวัง รอคอยผลสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครรอโอกาสของการได้งานใหม่ๆ ก็มีโอกาส คุณจะเป็นผู้ถูกเลือกกับการ ไป ยื่นเอกสารต่างๆไว้หรือ แข่งขันใดๆก็แล้วแต่มีเกณฑ์การถูกเรียกตัว มีเกณฑ์เป็นผู้ชนะในการแข่งขันนั้นๆ บางท่านอาจจะรอคอยการเดินทางไกล มีเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศก็ได้นะคะ Ten of Cups ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน ด้านต่างๆ ทั้งในด้านของงาน การรองานได้งาน การรอเงินได้เงิน การรอโอกาส การสร้างรายได้ใหม่ๆ มีโอกาสนะคะ แล้วก็ ชีวิตที่จะราบรื่น ชีวิตที่จะมีความสุข ชีวิตที่จะเป็นคุณหญิงคุณนายกำลังจะเกิดขึ้น หรือชีวิตที่จะเป็น ความผาสุก มีความอุดมสมบูรณ์ มีความร่มเย็นกำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับคุณ ถ้าพุ่งเป้าหมายอะไรไว้ ขอให้คุณศึกษาให้ลึกซึ้ง ให้ลึก มีเกณฑ์ที่คุณจะ ประสบความสำเร็จกับการลงมือทำ กับ การคิดไวทำไว การมีข้อมูลที่ถูกต้อง การ ตัดสินใจที่รวดเร็วของคุณนะคะ มีเกณฑ์จะ ประสบความสำเร็จ แต่อย่ารอ นานนะคะ อย่ารอจังหวะเวลานาน ขอให้คุณคิดเร็วทำเร็ว ทันต่อสถานการณ์ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินได้ทอง มีเกณฑ์ที่คุณจะชนะคู่ต่อสู้ได้ ถ้าบางท่านแบบเหมือนมีคู่แข่งเยอะเนาะ ก็ช่วงนี้อาจจะต้องคิดเร็วทำเร็ว วางโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีเกณฑ์การแบบทำงาน ด้วยไอเดียด้วยหัวคิดด้วยข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ค่ะ คุณจะก้าวหน้าหรือไม่ก็คุณก็จะนำเทรนด์นำไอเดียกว่าคนอื่นเขา บางทีก็ต้องคิดเร็วทำเร็วเนาะ ช้าไม่ได้ เพราะว่าไพ่ของการมุ่งมั่น ไพ่ของการพุ่งเป้าหมาย แล้วก็ไพ่ของการลงมือทำ คิดแล้วทำ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แล้วก็ คุณมีเซนส์สัญชาตญาณที่แม่นยำ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง เชื่อใน intuition เชื่อใน ความสามารถของตัวของคุณ เพราะคุณดูโดดเด่น คุณมีแรง พลังในเรื่องของการจะทำอะไร ในช่วงนี้ เพราะดาวอังคารเนาะจะปลุกกระตุ้นให้คุณพยายาม ให้คุณขยัน ให้คุณ ได้ลงมือทำ มันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูง เพราะดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ งานเด่นมาก การได้งาน การได้สิ่งที่รอคอย การได้โอกาส การพุ่งเป้าหมายไปเอาชนะกับคู่แข่ง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีจากความพยายามของตัวเองนะคะ แล้วก็ แต่ต้องศึกษาข้อมูลเชิงลึกนะคะ ถ้าคุณจะ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่พอ Hierophant ขึ้นมา คุณต้องศึกษาเชิงลึกศึกษาดีๆรู้แบบถ่องแท้อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง แล้วก็ เหมือนถ้าคุณยิ่งเป็นผู้ให้คุณจะยิ่งเป็นผู้ได้นะคะถ้าคุณเคยพยายามอย่างมากก่อนหน้านี้ในเรื่องของการ พุ่งเป้าหมายกับสิ่งที่คุณโฟกัส หรือลงมือทำหรือพยายามที่จะให้ตัวเองก้าวหน้า มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีชีวิตกำลังจะเหมือนปูพื้นฐานไปสู่สิ่งที่ทำให้คุณก้าวกระโดดทำให้คุณ เป็นที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งในองค์กรที่หนึ่งใน การทำงานหรือถ้าเป็นกิจการงานของตัวเองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก้าวหน้ามากกว่าผู้อื่นค่ะแต่ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าจะลงทุนอะไรใดๆก็ขอให้ศึกษาข้อมูลเชิงลึกให้ดีๆเพราะว่าคำว่าล่อลวงขึ้นมาคุณอาจจะผิดพลาดกับเอกสารผิดพลาดกับข้อมูลที่มาไม่ครบก็เป็นไปได้อาจจะถูกล่อลวงแบบนั้นก็เป็นไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณจะเป็นอย่างไร ใครที่เหมือนกับทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง สื่อออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับหมอดูทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหรือทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ สิ่งสวยๆงามๆ High Priestess ค่ะเด่นในเรื่องของความสวยความงามเด่นในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมหรือเครื่องแต่งกายต่างๆหรือในเรื่องของความสวยความงามต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ซื้อมาขายไปก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นโลกมายา สื่อโซเชียลแบบนั้นก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นมีคนนับหน้าถือตามีคนรักคนชอบในตัวตนของคุณบางท่านทำคอนเทนต์ทำสื่อโซเชียลมีเกณฑ์ที่จะเฮงจะปังเป็นคลิปแมสที่ไวรัลได้นะคะ ดูคุณช่วงนี้อาจจะ หมุนเงินเก่งเนาะ บางท่านก็ได้เงินเยอะ ระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะได้มาจ่ายออกอะไรแบบนั้นนะคะแต่ โดยรวมแล้วคุณจะเก็บเงินได้ดีคุณเป็นนักลงทุนเป็นหัวการค้าเป็นนัก business ตัวยงด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่ถ้าคุณคิดหรือการทำอะไรของคุณก็แล้วแต่ อย่างมีข้อมูลอย่างตั้งใจอย่าง เหมือนกับ รู้เจาะลึกรู้กับรายละเอียดมีเกณฑ์ที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการได้เงินมา จากความสามารถจากการลงมือทำของคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆได้เงินได้ทองบางท่านเด็กจะให้โชคลาภในช่วงนี้นะคะ โอ้ได้ดั่งใจได้โชคดีได้ข่าวดีบางท่านได้เงินทองจาก เป็นลาภผลก็ได้หมายถึงว่าได้ลาภลอยแบบนั้นก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองได้ของขวัญของรางวัลนะคะในบางคนอาจจะได้ของรางวัลจากคนรักคู่ครองของรางวัลจากการ เสน่หาอาจจะ ได้เงินได้ทองเยอะในช่วงนี้ หรืออาจจะได้โอกาสของการได้ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานและทำให้ได้เงินเข้ามา แบบนั้นก็เป็นไปได้ บางท่านอย่ารอโอกาสนานนะคะเพราะว่าอาจจะมีโอกาสเข้ามาหลายๆทางขอให้คุณลองทำดู มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานอย่างที่2ที่3แบบนั้นก็เป็นไปได้ทำให้ได้เงินเข้ามาหลากหลายทาง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินเข้า2ไม้2มือก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้เชื่อในตัวตนของคุณว่าคุณทำได้ขยัน แล้วก็มุ่งมั่นกับมันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เหมือนจะมีทางแยก บางสิ่งบางอย่างที่คุณให้คุณได้ทำอะค่ะมันเหมือนการสิ้นสุดการรอคอยบางสิ่งบางอย่างแล้วไปในทิศทางใหม่การได้เริ่มพุ่งเป้าหมายกับสิ่งใหม่ๆหรือกับ งานใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้เงินได้ทองแบบนั้นก็ได้ แต่อย่าง โดยโดดเด่นก็คือชีวิตที่จะมีความอุดมสมบูรณ์มีเงินเข้ามีความสุข บางท่านรอเงินเก่าๆมีโอกาสได้นะคะ7เหรียญขึ้นมาการรอเงินได้เงิน การรอข่าวดีในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสได้รับการตอบรับในด้านดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร โอ้ Emperor ขึ้นมา คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะเนาะ ทำงานเยอะเป็นคนที่เครียดเป็นคน เหมือนกับต้องลงมือทำด้วยตัวเองอะอัตตาหิอัตโนนาโถ มันทำให้คุณปวดตัว อาจจะอยู่ในช่วงของการแบบเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ในบางคนแต่สุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นนะคะบางท่านก็อาจจะปวดขาปวดหลังหรือบางท่านอาจจะเจออุบัติเหตุมาก็เป็นไปได้ Two of Swords บางท่านระวังปวดหัวปวดตา ดู สื่อโซเชียลมากก็อาจจะปวดหัวปวดตาได้ Five of Wands จะมี เหมือนกับว่าโรคภัยไข้เจ็บแบบจุกจิกกวนใจเข้ามากวนใจคนในช่วงนี้หรืออาการของการปวดหัวการปวดตาจะเข้ามาทำให้คุณ รำคาญใจอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะจัดการปัญหาในเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยได้ดีเจอหมอดียาทีแบบนั้นก็เป็นไปได้สุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นนะคะในบางคน ก็ระวังในเรื่องของ การเล่นสื่อโซเชียลเยอะเพราะดูคุณแบบ อาจจะทำงานเนาะทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลก็อาจจะทำให้ปวดหัวปวดหูปวดตาปวดหัวปวดตาค่ะแล้วก็ มันทำให้คุณกังวลใจ บางท่านก็อาจจะ เป็นโรคแบบ ปวดหัวเพราะคนเอาปัญหามาให้ก็เป็นไปได้ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพดีๆเพราะงานเข้ามาเยอะมากๆงานเข้าเยอะทำให้ เครียด ปวดหัวคิดมากมันก็จะรวนไปหมด ค่ะก็ประมาณนี้โดยรวมแล้วก็ จะดีขึ้นนะคะ The Sun ขึ้นมาชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้น ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรคนโสด จากไพ่ขึ้นมาคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตมากๆเนาะทำอะไรคิดเร็วทำเร็ว เดินทางบ่อย มีคนที่เข้ามาแอบรักแอบชอบคุณหรือไม่ก็ ชอบในตัวตนของคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนง่ายๆสบายๆไม่ได้ มี การแบบ ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้น คุณก็เปิดโอกาสเนาะ ก็หรือเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ใจดีแต่บางครั้งเขารู้สึกก็กลัวคุณอยู่เหมือนกันเพราะคุณอาจจะอารมณ์ร้อนอะไรแบบนั้นแต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่เข้ามา ในความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้หรือเป็นคนที่ อยู่ไกลกับคุณอาจจะเจอกันจากการเดินทาง เป็นคนที่คุณเฝ้ารอก็ได้เป็นคนที่คุณจะเหมือนกับไม่คาดฝันว่าจะได้เจอ เป็นคนที่ คุณรู้สึกแอบรักแอบชอบหรือ มีความรู้สึกดีๆด้วยก็เป็นไปได้นะคะ โดยชาวยอดเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้ คนคนนี้ดูน่าจะ เป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนเนาะ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะเป็นคนที่เคย มีปัญหากันไปก่อนหน้านี้หรือจบจากเลิกลากันไป แต่คุณก็ยังรู้สึก ดีๆด้วยก็ได้ มันยังมีความรู้สึกเชื่อมโยงมีพลังงานของการ เชื่อมโยงกันอยาก เหมือนกับยังรอคอยยังรู้สึกว่า ยังรอคอยคนคนนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ คนคนนี้อาจจะ เห็นคุณทางสื่อโซเชียลรู้สึกคิดถึงรู้สึกห่วงหาอาทร ยังอยากเจอคุณอยู่ก็ได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้สำหรับคนเก่าๆจะกลับมาในความสัมพันธ์เพราะดาวอังคารเดินถอยหลังเนาะ ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอจากการเดินทางจากการทำงานก็เป็นไปได้ ค่ะก็ประมาณนี้สำหรับคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร แฮงแมนขึ้นมา การรอคอยที่ยาวนาน มีโอกาส จะเปลี่ยนแปลง หรือจะได้เริ่มต้นขยับขยายตัวเองไปในทิศทางใหม่ หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆให้กับคุณ The Moon ขึ้นมา คุณอาจจะ เหมือนกับ สิ้นสุดการรอคอยอะค่ะ มันเป็นสามดาบแล้วเนาะ อาจจะได้เจอความจริงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณช็อก มีเกณฑ์ที่คุณจะวางแผน ชีวิตของตัวเอง ใหม่ เหมือนกับ มันเป็น อะไรที่มันมีความทุกข์มาอย่างยาวนาน หรือมันรู้สึกว่าคำตอบมันไม่มีมาอย่างยาวนาน รู้สึกว่าคุณต้อง move on นะคะ ไพ่ของสามไม้เท้าขึ้นมา คุณอยากจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ทำให้ตัวเองก้าวข้ามผ่านกับ อะไรที่มันปวดใจ หรืออะไรที่มันเป็นปัญหา คุณอยากจะเดินหน้าต่อ กับชีวิตของตัวเอง ไม่อยากจะรอกับจุดๆนี้แล้ว เพราะสามดาบขึ้นมา The Tower ขึ้นมา มีโอกาสจบจากเลิกลาสูงมากๆ มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ตัวคุณ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของคุณอะไรประมาณนั้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ ที่ รู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวคุณมากกว่า หรือไม่ก็คุณรู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยตัวเอง ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รักตัวเองมากขึ้น เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับเป็นชีวิตใหม่ของตัวเองที่จะให้ตัวเองก้าวหน้ามากกว่านี้ อาจจะเริ่มต้นกับการแต่งกับงานก็ได้ เริ่มต้นหาเงินหรือเก็บเงินเก็บทอง หรือไม่ก็สร้างตัวตนขึ้นมาในโหมดของ ความสุข การได้รักตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนั้นค่ะ ก็มีเกณฑ์จบจากเลิกลาไปในทิศทางใหม่ การเห็นคุณค่าในตัวเองกำลังจะเกิดขึ้น รักตัวเองเป็น ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ กับการได้เจอคนใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้ ช่วงนี้คนมีคู่ดู มีเรื่องวุ่นวายเนาะ มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ปัญหาในเรื่องของการเงิน บางท่านก็ช่วงนี้ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันก็เป็นช่วงที่แบบว่ามีปัญหากับ การคิดมาก การพูดคุยกันที่ไม่ลงตัว อาจจะด้วยระยะทาง อาจจะคิดไปเองอะไรแบบนั้น Four of Wands เป็นช่วงที่ความรักจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อะไรที่มีปัญหาก่อนหน้านี้มันจะเหมือนกับ คุยกันได้ เคลียร์กันได้ การสร้างอนาคตร่วมกันกับการซื้อบ้าน กับการได้เงิน Six of Pentacles มีเกณฑ์จะได้เงิน มีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้าน มีเกณฑ์จะ เหมือนกับสิ้นสุดกับปัญหาต่างๆที่อาจจะมีมาอย่างยาวนานหรือ สามดาบเกิดขึ้น ถ้าใครมีปัญหาหนักๆนะคะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะระวังในเรื่องของการแบบมีอีโก้อัตตาไม่ยอมกัน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินช่วงนี้ระวังเพราะสามดาบขึ้นมามีเกณฑ์จะจบจากเลิกลากันได้เหมือนกัน Four of Wands อยากประสบความสำเร็จอยากมีเป้าหมายใหม่หรืออยากมี ครอบครัวที่มีความสุข ถ้าบางท่านอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันท้อแท้มันเหนื่อยมันสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสจะจบจากเลิกลาแต่ถ้าบางท่านแค่มีปัญหานิดๆหน่อยๆไม่ได้มีถึงขั้นแบบว่า รู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวจนเกินไปก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์นี้ได้ เคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ แล้วก็ ไปในทิศทางที่ทำให้ความรักมันมีความมั่นคงได้ แต่ก็จะไปกันแบบกระท่อนกระแท่นมีปัญหากันไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้นเหมือนกัน มันก็ไม่ได้แบบจบปัญหาสักทีเดียว มันก็ต้องมีปัญหาให้ต้องแก้ไขกันไปเรื่อยๆแต่อยู่กันแบบ ลิ้นกับฟันนะคะ Six of Pentacles มันก็จะมีเรื่องเก่าๆจะมีเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกันมาคุยกันมา เอามาบาดหมางกันก็ประมาณนี้แต่มันก็ไปกันได้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะชาวลัคนาราศี กันย์ในช่วงที่ดาวพระอังคารเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนกัมมะ โอ้บาปบุญคุณโทษพ้นเคราะห์อุทิศกุศลบริสุทธิ์หมดจด ดวงชะตากำลังดีขึ้นนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรปล่อยแล้ว ไต้เสี่ยฮกโจเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบรอดพ้นอุปสรรค เหมือนชีวิตจะราบรื่นนะคะคุณใช้ความรู้ความสามารถการเป็นตัวของตัวเอง ฝ่าฟันอุปสรรคได้หรือไม่ก็แก้ไขปัญหาได้ดีเป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของงานมากๆในช่วงนี้นะคะพระถังซัมจั๋งการเดินทางก็โดดเด่นมีเกณฑ์จะเดินทางมีเกณฑ์จะ ใช้ไหวพริบดีในช่วงนี้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการ แก้ไขปัญหาหรือ การใช้ ศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่ค่ะช่วงนี้เหมือนคุณจะโดดเด่น บางท่านก็หลุดพ้นจากปัญหาในเรื่องของงานเนาะ ผู้นำผู้มีบารมีความกตัญญูความรับผิดชอบมีเกณฑ์ที่จะได้รับ มอบหมายงานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆหรือบางท่านอาจจะถูกไว้ใจจากเจ้านายจาก ลูกค้า การเข้าถึงธรรมสละละวางศีลธรรมกตัญญูสืบทอด บางท่านก็ช่วงนี้ บางท่านอาจจะหมายถึงการได้อุปสมบทก็ได้นะคะ การเข้าถึงพระธรรม การเสียสละ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้ ดวงเปิดฟ้าเปิดชีวิตที่จะ ก้าวหน้าแล้วก็ มีผลสำเร็จเกิดขึ้น เพราะคุณเป็นคนที่กตัญญูเสียสละ หรือไม่ก็อยู่ใน เส้นทางที่อยู่ในศีลในธรรม หรือชอบปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ก็จะนำมาซึ่งผลบุญส่งผล เหมือนกับ คุณได้ทำบุญหรือไม่ก็ ดวงชะตากำลังเปิดอะค่ะ เจ้ากรรมนายเวรกำลังปล่อยคุณ ชีวิตของคุณกำลังราบรื่นกำลังไปได้ดี เป็นช่วงที่คุณได้เดินทางบ่อยๆ การงานดูราบรื่น การได้ขยับขยายเติบโตในเรื่องของการงานจะเกิดขึ้น ดวงชะตากำลังเหมือนพลิกฟื้นมากๆเลยค่ะ ได้รับข่าวดีโอกาสดี ได้เงินได้ทอง แต่ก็ระวังเสียเงินเสียทองกับการเดินทาง การแต่งตัว การ อยากซื้ออยากได้อะไรไปประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่โดยรวมแล้ว สุขภาพจะดีขึ้น ดวงชะตากำลังจะดีขึ้น ได้รับโอกาสใหม่ๆ การได้ตำแหน่งใหม่แบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ เพราะพระรามเป็นผู้มีบารมีอะค่ะ แล้วก็เป็น หน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น อาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ได้งาน ได้เงินเยอะในช่วงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีทั้งสิ่งดีแล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ไข สิ่งที่ต้องแก้ไขก็อาจจะในเรื่องของ ปัญหาเก่าๆที่มันเคย เป็นปัญหาแล้วยังไม่จบ ก็มีโอกาสที่คุณดาวอังคารย้อนกลับมา ก็ทำให้คุณ ได้แก้ไขปัญหาเก่าๆ แล้วก็ เคลียร์ปัญหาเก่าๆจบค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ให้ Super Thanks ให้ทิป ให้ ในเรื่องของการสนับสนุนในด้านต่างๆ ขอบคุณมากๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ